ตำรวจนั้นเตรียมออกหมายเรียกค่ะคุณพจน์อานนท์นะคะผู้กำกับชื่อดังพร้อมกับพวกค่ะหลังจากที่ยกกองไปถ่ายหนังเรื่องใหม่แต่ว่าไปบุกรุกสถานที่โดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ นายนิพนธ์รังสิมันวงศ์อายุ สามสิบ ปีผู้รับมอบอำนาจจากบริษัททุนมหาลาภจำกัดเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนายอานนท์มิ่งขวัญตาหรือว่าพจน์อานนท์ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังและพวกในข้อหาบุกรุกโรงแรมคราวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตที่ปิดตัวลงก่อนที่จะเกิดคลื่นยักษ์สึนามิเพื่อถ่ายภาพยนตร์เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้นะคะนายพจน์ได้ขออนุญาตเข้ามาถ่ายทำแล้วแต่ว่าทางเจ้าของโรงแรมเนี่ยไม่ยินยอมเพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบต่อธุรกิจแต่นายพจน์กลับแจ้งกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยว่าเจ้าของอนุญาตแล้วก็ยกกองมาถ่ายทำจนจบสิ้นเมื่อเจ้าของโรงแรมทราบถึงเรื่องนี้ค่ะจึงเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกที่สถานีตำรวจภูธรท่าฉัตรชัยขณะที่ตำรวจเปิดเผยว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานก่อนออกหมายเรียกผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจงข้อเท็จจริงและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ